สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งนะครับ คู่แข่งเดินออกมาแล้ว โอเคนะครับ เราน่าจะเป็นอะไรดี <laughs> เอาจระเข้เหมือนเดิมเนาะจระเข้เหมือนเดิมดีกว่าโอ้เขาต่อเลยนะครับ คู่แข่งต่อปาบเข้ามาเลย อืม ขึ้นไปครับ จระเข้ยังใช้การได้อยู่ จระเข้ฟาดหาง เข้ากินเรา ขึ้นไป อ้าวอันนี้มีสิทธิ์ที่จะโดนไหมเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะโดนได้นะครับ แต่เขาก็น่าจะเดินมากินฟรีเหมือนกันหมายเลขสิบเอ็ดเรา เขาเดินยี่สิบ สิบหกแน่ๆเลยนะ ว่าแล้วนะครับ คนละตัวไป กินฟรีคนละตัว ทีนี้ผมจะเดินไหนดี ลงไปนี่ดีกว่า จระเข้จระเข้ อ่ามาเดินให้กินแบบนี้ สามมาเจ็ดก่อนดีกว่าไหมทำท่าจะฆ่าฮอตก่อน ทำท่าจะฆ่าฮอต กินสองก่อน กินสองตัวนี้ อ้าวต้องหนีเราแล้วงานนี้ต้องหนีเราแล้ว ขึ้นไปครับ จระเข้ฟาดหางยังไว้ใจได้ ยังไว้ใจได้โดนไปอีกครับดอกนึง ดอกนี้น่าจะอยู่แล้วทีนี้ ยอมไปครับ สุดยอดว่างั้น แกเดินเร็วด้วยแหละ จระเข้อีกครั้งหนึ่งครับจระเข้ <laughs> จระเข้สี่เกม แต่จระเข้จริงๆเหมาะที่จะเดินเอาไว้เดินหลังนะครับ แต่ผมก็พาเล่นไปทั่วไป <laughs> เล่นหาประสบการณ์เอาทดสอบไปเนาะว่า เดินหน้านั้นมันจะเป็นยังไงนะครับแต่เจ้านี้เขาต่ออย่างเดียวนะครับก็เลยไม่ได้เห็น รูปเกมที่แท้จริงเท่าไหร่ แกต่ออย่างเดียวนะครับ อืม แกต่อดักเลยนะเห็นไหม แกชอบต่อ ขึ้นไปครับ อืม ต่อตัดออกดีไหม ต่อตัดออกดีไหมเอ่ย รอนานแล้วนะ ส่งสติกเกอร์มาแล้ว เมื่อกี้ยังชมอยู่เลยว่าสุดยอด แป๊บเดียวตำหนิเราแล้ว <laughs> เมื่อกี้ยังชมอยู่เลย จะรีบไปไหน สงสัยจะรีบไปส่งลูกไปโรงเรียน วันนี้มันจันทร์ด้วย เล่นเช้าวันจันทร์นะครับ เล่นตอนเช้านี่เลยครับเนี่ย หกโมงกว่าๆ <laughs> สงสัยแกจะรีบส่งลูกไปโรงเรียน แกเลยเดินรีบ โอเคครับ ขึ้นไป ไปครับ อ่า ขึ้นมาแล้ว ขึ้นไป ลงมา เข้าฮอตกินฟรีดีกว่าเนาะ น่าจะได้กินอยู่นะ ผมว่า น่าจะได้กินอยู่ เพราะว่าเขากินด้วยไม่ได้ เขาเข้ากินด้วยไม่ได้ มันกินมาปิดพอดี มันได้ยี่สิบสี่นะครับ อ่า ผมกินมาปิดพอดีนะครับ ทีนี้แกจะน่าจะพยายามเข้ามาจับกินตรงกลางหมายเลขสิบแปด เดินไปก่อนให้แกจับไม่ได้ก่อน อ่า ตอนนี้เดินไม่ได้ เบี่ยงไปฝั่งนู้นเพราะว่าเขาจ้องจะฆ่าฮอต อ่า จ้องจะฆ่าฮอตอยู่ งั้นเราก็เดินให้กินสองไปเลย อ่า บอกแล้วไม่ต้องรีบ เนี่ย ยุติซะงั้น โอเคครับ มากระดานที่สามที่สี่ จระเข้เหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ยังเป็นกระแสของจระเข้อยู่ จระเข้เหมือนเดิม อืม เจอคู่ต่อสู้เมื่อสักครู่นี้ แค่ต่ออย่างเดียวนะครับ คนนี้ไม่ต่อ <laughs> คนนี้ไม่ต่อนะครับ เดินทรงมาตรฐานมาเลย ไปครับ เราต้องเดินสิบเก้า สิบหกเนาะ สิบเก้า สิบหกแล้วก็เดินยี่สิบสาม สิบแปดเพื่อพังเกมเข้าไป นะครับผมว่าน่าจะดูดีอยู่นะ พังเกมเข้าไป กินมานะครับน่าจะดูดีอยู่ ขึ้นไปครับ มาแล้ว ยาวแล้ว ต่อก่อนเนาะต่อก่อนแล้วก็ยิงสองเข้าไป อ่าแล้วก็สิบเจ็ด สิบสี่น่าจะสวยผมว่า โอเค ทีนี้เรามาไล่กินฟรีหมายเลขสิบเอ็ด อ่าตอนนี้เรากินหมายเลขหนึ่งไม่ได้นะ เราต้องเข้าหมายเลขสอง <laughs> ไม่งั้นโดนร่มโดนร่มนะครับ ไปนี่ก่อนหลบจากสายทางนี่ก่อน ก็วนมาเข้าฮอตนะครับ เขาต้องได้เส้นในงานนี้ ให้เขาได้เส้นก่อนอย่าให้เขาได้เข้าง่ายๆเกินไปนะครับ อย่าได้เข้าง่ายๆเกินไป ยี่สิบหก ยี่สิบสองไป กินไปเอาแล้วทีนี้ เขาเข้ากินฮอตเรา ถอยก่อน อ่ามานี่นะครับก็ฆ่าฮอตเลยก็จบครับไม่มีอะไรมาก เกมนี้ เพราะฮอตเขาออกไม่ได้อยู่แล้วนะครับ จระเข้เราไม่ใช่ธรรมดานะครับ จระเข้ไม่ใช่ธรรมดา โอเคครับ ทีนี้ เอ้าจอหุบอีกแล้ว ชอบเดินให้มันจอหุบอยู่ประจำเลย ผมเผลอลูดลูดเบี้ยนะครับ ไม่ได้กดแล้วก็ยกถ้ากดแล้วก็ยกมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ ด้วยความรีบเนาะ เดี๋ยวคู่แข่งเขาทักมาอีกรอนานแล้วนะอะไร <laughs> คู่แข่งชอบทักเพราะเราคิดนาน อันนี้จระเข้ของแท้แล้วทีนี้ได้ใช้จริงๆด้วย เขาเดินถูกนะครับถ้าเขาเดินถูกทุกก้าวผมจะแพ้นะ เกมนี้ผมจะแพ้ทันทีเลย ถ้าเขาเดินถูกทุกก้าว เอาร่มดีกว่าเนาะร่มร่มสวยๆไปเลย ไป จระเข้ร่มก็สวยได้เหมือนกัน จระเข้ก็ร่มเป็น นี่กระดานที่สี่นะครับกระดานสุดท้าย ปิดท้ายด้วยความสวยงามแต่ไม่รู้จะชนะไหมนะ แต่ขอลีลาสวยๆไว้ก่อน ขอ ลีลาจระเข้สวยๆไว้ก่อน เข้ากินมานะครับ หลบไปก่อนหลบไปก่อนเดี๋ยวเสียฟรี เอาละครับทีนี้เรา เข้ากินฮอตไปหนึ่งตัวเขาต้องหนี เอ้าไม่หนีเหรอ เอ้ายอมขนาดนั้นเลย อ๋อเขาคิดคงคิดอะไรไว้ดีๆแล้วแหละ ถอยคืนถอยคืน แปลกใจตรงไม่หนีนี่แหละ โอ้เตรียมมาแล้ว เข้ากินฟรีสักตัวสิเขาน่าจะกินได้ด้วยได้อยู่ จับสิบเอ็ดได้ จับหมายเลขสิบเอ็ดได้ อ่ากินได้นะครับ ถอยออกมาก่อนเราจะไปเข้าฮอตหมายเลขสามสิบ เพราะเราเข้าหมายเลขสามสิบเอ็ดไม่ได้นะครับ เอาไล่แล้วทีนี้ ไล่แล้วเขาน่าจะ ฆ่าฮอตหรือเปล่า ไม่ฆ่า มานี่ก่อนมานี่ก่อน เพราะเขาจะฆ่าฮอตเรานะครับ มานี่ก่อนครับ ขึ้นมาเตรียมฆ่าฮอต มานี่ก่อน งานนี้ฮอตออกไม่ได้นะนะ ขังฮอตตัวเองนะนะ ขังไปเรื่อยๆนะครับนะ <laughs> งานนี้โดนขังนะครับ เอาไปปิดฮอตตัวเองซะแล้วนะครับคู่แข่ง ทีนี้มานี่ ออกไม่ได้นะครับยังออกไม่ได้ยังต้องเส้นไปเรื่อยๆเส้นฟรีไปเรื่อยๆอ่ะ ฟรีหนึ่งละ ฟรีที่สอง อ่าเรียบร้อยนะครับแกยอมไปโอเคครับ